อย่าสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิละเสือเงาหานย่องพื้นดี ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยอย่าสิเพ่แตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม มื้อนี้มาอัปเดตราคาครับมื้อนี้มาเบิ่งราคาควายนะครับ เอาไปเบิ่งควายนำกันครับเอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าอากาศดีครับโอ้เอาก้อนหมูแล้วเนาะเฮกสวัสดีครับผม
ครับ
มื้อนี้ฝนสิตกบ่น้องฮะ
บ่แน่ครับมื้อนี้บรรยากาศ
คืออยู่นี่เนาะ
ครับผม
คืออยู่มื้อนี้เอามาจากตัวครับมื้อนี้
มาสองตัวครับ
สองตัว เอา มันควายแคะหรือควายสายย่อเนาะ
ควายสายย่อควายเชียร์ครับเนี่ย
ผู้เฮือแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับควายสายย่อตัวนี้จักปีหูจักบ่ห้อยเอก
6 ปีครับ
6 ปี6 ปีแสดงว่ามีผลงานในนี้เนาะ
นี่เหรอครับ
ให้บอกไงว่าเสียบเสื้อมาหลายตัวแล้ว
เรื่องมาหลายตัวแล้วครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดอัน45,000เด้อ
40,000หาเอาเนี่ยก็บ่เปิดบ่แพงเนาะ
แม่นครับ
เป็นตาซื้อไปไว้รีสอร์ทเนาะ
โรงแรมรีสอร์ท
เป็นแต่ไว้ตามโรงแรมเป็นแต่เท่าไหร่ก็คือ 45,000สูงเท่าไหร่วัดบ้างไปครับผม
สูงกันเมตร4 เส้น5 เส้นนี่แหละครับ
เม็ดสี่เส้นหาเส้นต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ต่อรองกันได้ผูเนาะ ผู ตัวนี้สายพอพันบอกสายพันเตี้ยเปิดไป45,000นี่ครับกล้วยตัวนี้ เอาใส่ได้อีกแม่ตัวนึงครับผม
ตัวนี้แม่สาวครับนี่
แม่สาวบ่นั่น
ครับ
สูงเท่าไรวัดบ้างไปห้อย
130กว่านะครับ
130กว่าเนาะครับกล้วยตัวนี้130กว่าครับพี่น้อง กล้วยตัวนี้ก็กกหางดีกกหางใหญ่ซ้ำลำตาลลำพร้าวหมดแล้วครับผม แม่สาวตื่นจังได
แม่สาวครับ
บ่ท่านท้อง
แดงครับ
บ่ท่านได้ท้องบ่ท่านได้ผสมพี่น้องเอาไปแล้วพี่น้องเอาไปผสมสายพันธุ์ใดก็ได้เนาะครับว่าตั้งแต่ดีๆเนาะปาดอ่อนซ้อนเนาะข้อเนาะ ข้อกับตัวว่ามันซ้ำๆกันเนาะ
แดงครับ
เปิดไว้เท่าใดครับผมนี่
ตัวไป40,000ครับ
40,000
ครับ
40,000 ซื่อๆนี่แม่นบ่
ครับผม
เกินก็บ่เอาเนาะ
ครับ
มีตั้งแต่สิลดให้
ครับต่อรองไหนครับ
ถืออกถือใจต่อรองได้ฮอดสิไปส่งฟรีพุ่นแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ยครับขอบควายตัวนี้ถือว่างามเพิ่นเปิดไป40,000พี่น้องควายแม่สาวประมาณจักปีดีเนาะฮึ
มีเขา3 ปีแล้ว
สิเข้า3 ปีเนาะพร้อมผสมเนาะ
ครับ
เอาไปนี่ก็ไปขึ้นเลยก็ไปผสมเนาะ
ครับ
นี่ครับแข้งขาดีครับนี่เล็บตีนเล็บเท้าดีอ่างใหญ่อ่างหนากกหางหางลำลามครับประกันตำหนิบ่นอ ประกันตำหนิเนาะครับผมกล้วยตัวนี้ เอา พี่น้องเพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะราคาป่ะนี่เทิงโตผู้ สายย่อก็ฮู้แล้วเนาะ45,000เนาะ
ครับ
กล้วยแม่ตัวนี้ก็40,000ฝากเบอร์ซะห้อยป่ะนี่
092ครับ
092 543
5424ครับ
5424จากห้อยเอกเจ้าเก้าร้อยเอ็ดเนาะครับผมเอาลำลำรวยๆถึงเลขถึงหวยลำรวยค้าขายลำรวยนะครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมานะครับเด้อควายตัวนี้ก็ดีก็งามก็สวยครบควายพอบอกพอพันสายย่อนะครับพร้อมกับควายแม่สาว งามครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้อากาศรู้สึกว่าฝนตกอยู่ทางอื่นแต่ว่าอยู่สารคามนี่ก็ตกครับเพราะว่าสังเกตนี่ห้อยตกฝนครับนี่ ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตกอยู่สารคามตลาดบ้านหัน มื้อนี้เช้าวันพุธนะครับเช้าวันพุธ ในเดือนมีนาคมนะครับมื้อนี้ ถือว่าอากาศดีสำบายนะครับ อยากห้างหูห้างตาเจ้าน้อยครับมื้อนี้ บางที่พอข้าในห้อยกะทิ เห็นอากาศย่านฝนตกก็เลยสิบ่ทันได้มา แต่ว่าก็ไข่อยู่ครับนี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างเลาะไปหาพี่หาน้องคือเก่าน่ะนี่เบื้องบรรยากาศซะก่อนนะครับ นี่ คนซื้อก็มาหลายคนขายก็เขามาหลายนะครับ ช่วงระยะนี้ราคาควายก็พ่อฟังพ่อไปพ่อมานะครับพ่อเป็นตาซื้อผู้ใดมีเงินเป็นตาซื้อไปเลี้ยงอยู่ครับเด้อควายช่วงระยะนี้เพราะว่าราคาบ่สูงเกินไปนะครับ นะอ้ายสวัสดีครับ อ้ายได้มาหลายปานใดมันจักตัวบ่นี่ สี่ตัวเอ้าของเจ้าเบิดตินี่ อันนี้มันควายน้อยแม่หรือน้อยผู้เนาะนี่
ผูครับ
อันผู้ นี่ก็ผู้
ครับ
ผู้ตัวนี้ขายตัวละเท่าไหร่นอ
ตัวละ13,500ครับ
13,500เอ้าก็บ่แพงเนาะ13,500ผู้น้อยแม่นี่แม่ เป็นพอบอกพอพันได้ผู้ละต่อไปใหญ่ขึ้นมานี่ นี่คือกัน 13,500นี่ครับ 13,500เป็นตะเลียงอยู่ครับควายนี่ ฝนกำลังตกลงมาหญ้ากำลังมีเอาไปใส่เนาะ เอาไปใส่หญ้านี่ครับนี่ตีนเล็บก็ใส่ได้อยู่นี่ใส่กำไรแขนกำไรขางามอยู่นี่อนาคตไก่เนาะ สูงแน่นอนเนาะเอาตัวละ13,500เนาะแล้ววันนี้อีกอันนี้แม่นแม่หรือผู้ครับนี่
ผูครับ
ผู้เอาผู้นี่ติตัวเท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้กันนะไปแล้ว
โอ้แต่ว่าแม่หูจักบ่ราคามัน
บ่ครับ
บ่
ผู้นี่ผมหมดจากราคา
โอ้บ่ท่านหูจักราคาเอาเดี๋ยวสิแวะมาถามเด้อ เอาจากห้อยยังก็ฝากเบอร์ด้วยครับผม
061
061
529
529
3072
3072จากห้อยยังครับผม เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะเอาล่ำรวยเด้อครับเด้อเศรษฐีมั่งมีสีสุขครับผมเอายางเลาะไปเบื้องต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ นี่ครับยางมานี่ควายตัวนี้ก็ ควายตัวนี้เพิ่นตีตา หรือว่าฉีดสเปรย์หน่อยนะครับนี่ ควายตัวนี้ก็ขาดน้ำเลี้ยง แสดงว่าเพิ่นได้ซื้อได้ขายเพิ่นได้ราคากันแล้วนะครับนี่ได้ราคากันแล้วเรียบร้อยนะครับ ควายตัวนี้มันควายบ้านๆนะครับ ควายผู้ใดพอ ของเจ้าติ
บ่ครับไปบ่
ติ
แต่ยังว่า
เจ้าว่าจักประมาณเท่าใดนี่ราคาเหรอสิว่าหมื่นเท่าใด
14,000 15,000นี่ล่ะ
14,000 15,000เนาะประมาณนั้นเนาะ
เมืองนี่
นี่แสดงว่าเพิ่นซื้อแล้วนี่นอนบ่
ซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วนี่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศนี่เนาะ กันตีตาแม่นบ่
บ่แน่นอน
เออบ่แน่นอน
บ่เห็นผู้ซื้อ
อีพออยู่บ้านไหนพอถามเนี่ยพอ
อยู่โกสุม
โกสุมจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
เอามาหลายบ่ควายมื้อนี่
เอามาเก้าตัว
เก้าตัวเบิดละติทางไหน
หมดแล้ว
เอ้าคือยังส่งเต้าๆตัวเนาะ
ขายอย่างเดียว
เอาขายอย่างเดียวว่าแต่ได้พ่อได้ค่าปลาทูเนาะ
ว่าแต่มีผู้ซื้อ
มีตัวซื้อคันว่ามีคนซื้อเนี่ยมันสิยากเนาะ
แม่นก็มีผู้ซื้อบ่ได้ขายหรอก
เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผู้ขายควายดีฮะจะบนโทรมาเลยนำ
088
088
729
729
1322
1322ใจอีพอยังครับผม
ฮะ
จากพ่อยังก็
ว่าเจน
เอาหวัดดีพ่อหวัดดีครับผมเอาโชคลาภตะเศร้าเนาะเศรษฐีมีของดีอย่างว่าเนาะ <laughs> ของดี
คนบอกง่าย
คนบอกง่ายครับผมย่างเลาะหาพี่หาน้องไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องนี่ทางนี้ก็คือกัน กล้วยงามๆกระไรมื้อนี้ นี่เบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งยักบรรยากาศไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆติดตามบ่าวสุริยาไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิได้ไปถ่ายคลิปควายตัวงามๆตัวดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไอ้พอไว้ดิพอใส่แล้วควายไอ้พอ
มื้อนี้ค่อยหมดพอสุริยะ
เอ้าเฮ็ดจังไหนจังเบิดมีวิธีใดจังขายเบิดง่ายแต่
ตัวขายเอาครับ
ตัวขายเอา แสดงว่าเป็นเลขาพ่อใหญ่ศรีเนาะ เอาจะสั่นโซลาบหนูไอ้พอเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับนี่คุณพ่อพรศักดิ์นะครับเพิ่นขายเบิดแล้วยังว่าได้ค่าท้าดีดิเพิ่นว่าตัวขายว่าซั่นเอา โศกลาบร่ำรวยเศรษฐีครับผมเอาไปครับเบื้องโตต่อไปไปยายเพียงสวัสดีครับ ไปเป็นยังไงได้มาบ่มื้อนี้
ครับมื้อนี้บ่ได้มาซื้ออย่างเดียวครับ
วังหันนั่นเลขขายพอว่าขายดีตัวขายพะนะเพิ่นว่า เอาพอ
มันก็ธรรมดาแหละตัวซื้อตัวขาย
ครับบ่บาปนี่เนาะ
บ่บาป
เออ
กินไปครับ
เพิ่นว่าคันมาค้ามาขายเพิ่นว่าตัวขายตัวขายบ่บาปเนาะ
แม่น
จะ
หากินไปครับหากินหายากครับ
ถ้าว่าตัวรอดนี่เนาะ
ครับ
เอ้พอทำนายจะค่ำเนี่ยว่าฝนจะตกบ่มื้อนี้
มื้อนี้ครับคันแม่นนะครับ คิดว่าสิตกด้วยหรอครับมื้อนี้
ตกอยู่เนาะ
เพราะพี่น้องนะครับกรมอุตุนิยมเตือนมาให้พี่น้องเขางมเขาเงาครับ
ครับ
อย่าตากฝนมันสิเป็นหวัดเป็นไอครับพี่น้องครับ
เพื่อความห่วงใยจากพ่อใหญ่
เพื่อความห่วงใยจากพ่อใหญ่เสียงครับคันมีควายก็มาขายตึกๆให้พ่อเสียงเนี่ยครับ
ครับพ่อใหญ่เสียงสิได้ขายต่อนะครับเนาะ
ครับขอบคุณหลาย
ผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมอ่ะพ่อใหญ่เสียงครับผม ไปครับรอไปเบิ่งอีกตัวต่อไปครับผม พ่อหมูครับสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ แม่ลูกเนาะครับโอ้ยอ่อนซ้อนลูกเนาะ แม่ลูกตัวใดคืองามสิน้อง ลูกเก่าเนาะโอ้ยอ่อนซ้อนคันเว้าแล้วก็ให้ยางมันก้นสักก้นเถอะเนาะ ป้าตัวคำ นี่ครับลูกเก้าเจริญแม่เฮาลูกผูกครับผม
แม่แล้ว
แม่ ลูกกับแม่แม่กับแม่เนาะ
แม่มันกับตัวแม่คือกัน
แม่กับแม่โตแม่ลูกกับแม่ งามครับควายนี่ถือว่าดีครับ เอ๊ะพ่อสูงเท่าไหร่ครับผมนี่ควายแม่
สูง130กว่านี่ล่ะบ่ได้วัดดอกว่าลูกมันเก่งให้ลูกเก่ง
102 133 เนาะ 33บวกไปหา35แล้วครับควายตัวนี้
บ่ถึง35ดอก
บ่ถึงเนาะประมาณ103 33เนาะประมาณเนาะ
มันก็ซ้ำตัวข่อยเอาไปประกวดนั่นล่ะชนะ
เออแม่นเอาตัวประกวดชนะ
ตัวประกวดได้ที่สองแล้วตอนไปชนะอยู่มุกดาหารอีกได้ตัวนี้
เอา อันนี้ก็บ่แย่เนาะ
แม่
อันนี้ก็งามนี่
แม่จ่ายลูกสุดยอด
ซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่
บ่ได้แถมขายน้ำกัน
ซื้อขายน้ำกัน <laughs> ไปน้ำกันแล้วเนาะ
นี่แม่น
เอาเอ้พ่อป่ะนี่แม่ลูกคู่นี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด57,000
เอ้าก็บ่ได้เปิดแพงเนาะ
บ่แล้วเบิ่งลูก
ต่อได้พร้อมแม่นบ่
ต่อได้
ต่อได้พร้อมครับ57,000ต่อได้พร้อมครับก้อย
ลูกนั่นเองนะ
ลูกกับแม่ลูกเก้าเจริญแม่กับแม่แม่บ่ทันท้องหรอกเนาะ
บ่
เพราะว่าหัวตั้งแต่ลูกหัวตั้งได้3 เดือนเนาะ เนี่ยดูหัวตั้งประมาณ3 เดือนเอาเอ้พ่อให้ฝากเบอร์กับพี่กับน้องถ้าปฏิได้โทรมาตัว
082
082
848
848
0138
0138จากคุณพ่อยังครับผม
หมูละเอียด
คุณพ่อหมูจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าเก้าเจ้าเดิมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งวันหมานะครับเด้อพี่น้องทดเทียนใจโทษถักมาเด้อโทษสาวบ่ท่านนี่เนาะ
ส่งฟรี20 โลคือเอา
จากโลกอ่ะ
20 โล
ขัดเถือกใจส่งฟรีตลอดแมันบ่
แม่นกันมันราคาได้กันกับฮอดบ้านเลย
ครับผม ฮอดบ้านแล้วเลี้ยงฮอดรับผมตกแซ่บ
กันต่อหลายเลยส่ง20 โล
ครับ <laughs> ขันต่อหน่อยก็บ่ต่อนี่ส่งฟรีเนาะ ครับผมจากคุณพ่อหมูนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ครับช่วงระยะนี้บรรยากาศก็คืออากาศกับฟ้าฝนก็ค่อนข้างนี่นะครับช่วงระยะนี้ก็ให้พี่น้องระมัดระวังจังน้อยนะครับเพราะว่าฟ้าฝนไม่ขันไปเลี้ยงงัว เลี้ยงควายอยู่ตามทงตามทางคุณพ่อเกษตรกรคุณพ่อคุณแม่ กะพี่น้องขันเอาควายไปลามน้ำทงน้ำทาพี่น้องจังมีบักกระดอกกระดิ่งนี่ครับ กระดิ่งที่ว่าติดข้อควายอยู่เนี่ยครับติดข้องัวเนี่ยครับพี่น้องกับปลดออกเลยครับเด้อเพราะว่ามันเป็นฟ้าฝนไม่เนาะครับ ขันฝนตกไม่พายุมาจังสิ พี่น้องก็ ควรเบิ่งในการระมัดระวังในการ เลี้ยงควายนะครับเพราะว่ามันก็มีข่าวเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่าฟ้านี่มันฟ้าไหม้ ขันฟ้าไหม้จังสิขันแขนบักกระดิ่งนี่นะครับมันเป็น โลหะนะครับเป็นทองเหลืองเป็นเหล็กนี่ครับเขาก็ออกจากข้อควายนะครับไปเลี้ยงควายอยู่ตามทงตามทางนะครับเนาะ อ่ะเจ้าเด็กก็เป็นโดยความห่วงใยจากบ่าวสุริยา channel นะครับผม อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะยังไปยิงเปิ้งควายอีกตัวต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงราคาจังไหนนะครับผม เรามาทางนี้ครับผมมันยังเรามาทางนี้ นี่เพิ่นกำลังเอางัวไป นี่แสดงว่าเพิ่นได้กันแล้วเด้นี่เฮ้ยเพิ่นเดียวเข้าสนามเนาะ เอาครับเดี๋ยวผมจะยังไปถามเพิ่นอีกจะเข้านะครับอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมันนี่ ได้มาสองตัวเนาะเอาตัวนี้ก่อนครับนี่มันลูกตัวใดเครื่องงามจะนอ ลูกเบิ่มเนาะเบิ่มพันล้านหรือเบิ่มจูเนียร์ เบิ่มพันล้านนะครับนี่เบิ่งกะโหลกงามครับนี่ กะโหลกดีกะโหลกงามเป็นตะกินหญ้าดีเนาะกินหญ้าดีตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ตาอ่องตาเป็นตาผีเสื้อแมงกะเบี้ยแก้มจ้ำอ่องข้อดีตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้ความสูงตัวนี้เนาะครับได้วัดลงไป ความสูงนี่122ครับควายตัวนี้ ความสูง122อ่ะกกหางดีกกหางไงท้ายลำลามก้นบักเน่าตัดครับหางเป็นพุ่มเป็นพ่วง กำไลแข้งกำไลขาโยกขาข้างซ้ายข้างขวานะครับหน้าหลัง นี่ขวัญ เกี้ยวสวาบสวงขวัญหาบเงินหาบค่ำ นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี ครับควายตัวนี้นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้29,000จ้ะ
29,000 29,000นี่ราคานี่ก็ต่อรองได้เป็นบ่ ราคาต่อรองกันได้ ถ้าเทีย พี่น้องสนจิตสนใจสิโทรมานี่เดี๋ยวบ้านสุริยะจะถามเบอร์โทรให้เด้อครับเด้อนี่เบิ่งคักๆครับข้อใหญ่เนาะไล่ตรง จักเดือนเนาะน้องเหรอ
11 เดือน
11 เดือนนะครับควายตัวนี้11 เดือนครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมมานี่พี่น้องสนจิตสนใจอย่าได้ควายตัวนี้งามแท้แน่นอนครับ
ราคาไหนลูก
นี่เพิ่นห้องเท่าไหร่ก็ว่า ลองเงียบเก้าต่อรองได้เป็นบ่ ต่อรองได้ต่อจะมาได้กันเนาะต่อจะมาได้กันเอาฝากเบอร์ซะพี่น้องเพิ่นสิได้โทรมาหาครับ
065
065
336
336
8523
8523เนาะครับเนาะ อ่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเนี่ย 0813921517นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ0813921517นะครับเอาสองเบอร์นะครับเนาะเอาสองเบอร์เอารำรำรวยๆครับถูกเลขถูกหวยรำรวยลอตเตอรี่ครับผมสวัสดีครับทำมาค้าหมานครับพี่น้องสดจิตทนใจอย่าได้คุ้ยดีคุ้ยงามตัวนี้ฝ้าโทรมานะครับเด้อโทษทราบว่าท่านนี่ครับผม นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้ นำควายเขามาหลายอยู่ครับนี่นำควายเขามาหลาย นี่เพิ่นผูกไว้หลายครับหลายตัวครับนี่ก็ตัวหนึ่งครับ อันนี้ตัวนี้นี่ ควายตัวนี้สูงควายแม่สาวนะครับนี่ ควายแม่สาว น่าจะเป็นสายสร้างอุดรครับควายตัวนี้ น่าจะเป็นสายสร้างอุดร กำลังดูดีครับเอ้าเดี๋ยวพ่อเจ้าของก็เจ้าที่สิมาถามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวยางเลาะไปเบิ่งสักก่อนครับผม ยางเลาะไปเบิ่งสักก่อน นี่ก็งามครับควายตัวท้ายบางหันครับผม นี่ครับ พี่พอสวัสดีครับโอ้ ครับพอดีเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่ครับ ให้เพิ่นคุยโทรศัพท์สักก่อนบ่าวสุริยานี่ก็ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนี่บรรยากาศ ว่ามันฝนสิตก หรือว่าฟ้าครึ้มนี่สิว่ามันพี่น้องสิบ่มาพี่น้องก็มาหลายอยู่ครับนี่ มาซื้อมาขายหลายอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปเบื้องนะครับผมเราเบื้องตามบรรยากาศครับ ช่วงระยะนี้ราคาควายก็ ถ้าเป็นตามที่บ่าวสุริยะเลาะน้ำตลาดนี่ก็ราคาควายก็ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับค่อนข้างต่ำอยู่ เหมาะที่ผู้ที่จะซื้อไปเลี้ยงนะครับ ถือว่าถ้าหากว่าพี่น้องที่ซื้อไปเลี้ยงช่วงระยะนี้พี่น้องซื้อไปเลี้ยงพี่น้องบ่มีการขาดทุนนะครับการซื้อไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าคนพ่อนายห้อยคนแม่นายห้อยซื้อมานี่ก็ ถือว่าเพิ่นก็ได้กำไรบ่หลายดอกครับผมตามสังเกตแล้วนะครับบางที่เพิ่นซื้อมาอาจจะอยู่ทุน หรือได้กำไรนิดนึงนะครับ ได้กำไรนิดนึงเพราะว่าเห็นกันอยู่นะครับเนาะแต่บางครั้งบางเวลาก็อาจจะขาดทุนจักน้อยก็แล้วแต่ผู้ที่คุยกันผู้ที่ซื้อกันนะครับตกลงราคากันจังได ถ้าว่าจะสิไปซื้อแพงขายแพงก็บ่ได้ครับช่วงระยะนี้ถือว่าราคาบ่สูงปานใด ก็เสียอีว่าอีกบ่โดนบ่นั่นราคาอาจจะดีขึ้นนะครับเนาะ นะครับ ครับเดี๋ยวรอไปเบิ่งอีกตัวต่อไปนะครับผม นี่ครับหลังจากคุยกับพี่กับน้องแล้วก็สิย่างไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมได้มาจากโตครับมื้อนี้ ได้มาหลายโต สี่สหาโตเนาะเอาตัวนี้ก็เนาะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับผมห้อยครับผมนี่ ประมาณ135บวกไปแล้วเนาะควายตัวนี้ ควายแม่สาวบอกเฮ้ยจังไหน ฮะท้องแล้วบ่ ท้องสาว4 เดือน ประกันท้องเนาะ นี่ครับกกหางดีครับควายตัวนี้กกหางดีหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงอ่อนซ่อนหางเนาะ นี่ไม่หางดีแข้งขาก็ดี นี่ กำไรแขมกำไรขาโยดขานี่ดูถือว่าดูดี เอาควายตัวนี้นี่ข้องามเนาะนี่ไหม ข้อใหญ่ ไล่ตรงอัตลักษณ์ดี ปาดอ่อนซ่อนตาเนาะ ตาไหมตาแต้มแจ่มจ้ำ อ่องข้อก็ดีเอิกบอกข้าวใส่ได้เนาะครับเนาะ ครับควายตัวนี้135แน่นอนเนาะเกิดว่าประมาณนั้น เอาบาเนียนควายตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
45,000ประกันท้อง
45,000ประกันท้อง4 เดือนเนาะเอาจังสี่ประกันตำนี้มันบ่ครับผม ประกันทุกแนวเนาะประกันฮอดไปส่งฟรีได้7 กิโลครับผม
100 โล100 โล
100 โลครับเกินนั้นจะค่อยคุยกันเนาะ เอาควายตัวนี้ขันคุณพอ สิขายแล้ว FC หรือบอกคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้ควายไปเลี้ยงนี่ เพิ่นอยากได้เบอร์โทรศัพท์นี่ฝากเบอร์เพิ่นนะครับผม
093
093
549
549
9350
9350จากห้อยหยังครับผมห้อยเชียนเจ้าเก้าดีครับผมเอาขอให้ร่ำรวยเศรษฐีบางมีสีสุขนะครับเด้อ ลำลำรวยๆครับผมครับผมพี่น้องทนจิตทนใจโทษทางมาเนาะโทษสาบ่ท่านนี่แม่นบ่
ถามท่านครับ
ครับผมครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยังไปหาพี่หาน้องสิไปเปิดราคาเบื้องอีกนะครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากโตจากแม่ครับมื้อนี้
ได้มา
โคมหนึ่งแล้วครับเนาะ เอ้าโคมนี่มันลูกแม่ให้ลูกผู้ครับนี่
ลูกแม่ครับผม
ลูกแม่โอ้ยลูกกับแม่แม่กับแม่เนาะ
แม่ลูก
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่120กว่าครับ
127 28เนาะ ประมาณ120ประมาณ127 28ครับกล้วยตัวนี้สูง ลูกแรกถึงให้จังไดเนาะ ลูกแรกนะครับลูกกับแม่แม่กับแม่ครับกล้วยตัวนี้ นี่ครับ กล้วยบ้านเฮาครับแต่ว่างามขาดน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยเพราะว่าลูกมันกินนมเนาะ เอาไปใส่หญ้าเจ้าก็เพราะว่าฝนกำลังตกเนาะ ก็งามครับลูกก็โตดีครับลูกนี่ลูกโตดีแม่ก็ใส่ได้ให้ลูกสวยเนาะ ให้ลูกงามเปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดไว้29ครับ 29,000
29,000 บาท29เนาะ
ครับผมต่อรองได้
นี่ ต่อรองได้เนาะเนี่ยตาแต้มแจ่มจ้ำครับกล้วยตัวนี้อ่องข้อดีเอิกบักพร้าวตีนเล็บใส่ได้เนาะ เอาหญ้าอ้ายขันว่า29แม่นบ่ต่อรองกันได้นี่ถ้าเทพี่น้องสนจิตสนใจอันนี้ขันห้าเทพคนอยากได้เบอร์โทรศัพท์นี่เบอร์ยังครับผม
093
093
068
068
6801
6801นะครับถ้าเทพี่น้องเพิ่นโทรศัพท์มาแล้วโทรได้เบิดมือตัวเนาะ
เบิดมือ
โทรจนได้กัน
แมน
ไปส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับผมมันนี่
ประมาณ100 โลครับ
100 โลเนาะเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะ เอาจากห้อยทางไหนเนาะครับผม
ร้อยเอ็ดครับ
เอาร้อยเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสุขๆมันๆครับ พี่น้องติดต่อมานะครับโทรศัพท์ว่าท่านนี่เนาะ ครับเพราะว่ากล้วยตัวนี้แม่ลูกคู่นี้ให้ลูกงามเนาะ ครับผม